สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มีเมนูอาหารเครื่องเคียงอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าอุ้มจะไม่ได้ทานกับ เป็นเครื่องเคียงอาหารเกาหลีแบบนั้นนะคะ ป้าอุ้มจะทำทานกับข้าวต้มค่ะ วันนี้ป้าอุ้มจะทำ รากบัวปรุงรสนะคะ ก็จะคล้ายๆกับรากบัว รากบัวเชื่อมบ้านเราอะแต่ว่า รากบัวเชื่อมเนี่ยจะเป็นจะเป็นขนมเป็นของหวานใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะทำในลักษณะของของกับข้าวค่ะป้าอุ้มจะทำทานกับข้าวต้มเขาก็จะไม่ได้มีรสหวานรสเดียวนะคะเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ แล้วก็หอมๆด้วยค่ะ เวลาเคี้ยวเนี่ยจะหนุบๆกรุบๆทานกับข้าวต้มเนี่ยจะอร่อยมากๆเลย ปกติเมนูนี้อาหารเกาหลีเขาจะทำเป็นเครื่องเคียงอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ เป็นชาวเกาหลีเราก็มาทำทานกับข้าวต้มได้นะคะ รากนี้ป้าอุ้มก็ล้างทำความสะอาดปอกผิวเขาออกแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนไหนที่ดำๆเนี่ยป้าอุ้มก็คว้านออกแล้ว จากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นให้เป็น หั่นไม่ต้องหนามากนะคะ หั่นประมาณนี้นะคะ สัก สักประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็ไม่ต้องบางมาก ประมาณสัก อันนี้เท่าไหร่ ครึ่งเซน ประมาณสักครึ่งเซนน่าจะได้นะคะ น้ำหนักของรากนี้ก็สี่ขีดครึ่งนะคะ รากบัวนี้ประโยชน์เยอะมากๆเลย โอเค อันนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นวงๆสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มป้าอุ้มจะแช่น้ำไว้ก่อน วัตถุดิบเนี่ยใช้น้อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีแค่รากบัวแล้วก็เครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ เครื่องปรุงรสเล็กน้อยค่ะ กระเทียมสับนะคะ เล็กน้อยสักสองกลีบค่ะ ถ้าเพื่อนๆไป ซูเปอร์มาร์เก็ตเราเจอรากบัวนะคะ หรือไม่ก็ไปตลาดบางแห่งเขาก็มีขายนะคะ รากบัวเนี่ย แต่ก็จะมีเป็นบางช่วงบางฤดูค่ะ ไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะ โอเค ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบของเราก็แค่นี้เองนะคะ จากนั้นเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงในกระทะหรือในหม้อของเรานะคะ กระเทียมสับนะคะ พอกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมเล็กๆนะคะ เราก็ใส่รากบัวของเราลงไปค่ะ ไม่ต้องรอจนกระเทียมเหลืองก็ได้นะคะ แค่เขาพอส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่รากบัวของเราลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้เขาเหลืองไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดจนรากบัวของเราเนี่ยเริ่มใสขึ้นเล็กน้อยนะคะ ให้น้ำมันเคลือบเคลือบผิวของเขาให้ใสขึ้นเล็กน้อยก่อน โอเค ตอนนี้รากบัวของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยแล้วนะคะ ใสขึ้นนิดหน่อยละ เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ ลงไปค่ะ น้ำเปล่านี้ก็ไม่ต้องมากนะคะ แค่พอท่วมๆ ปริมปริมรากบัวของเราแบบนี้นะคะ น้ำ เมื่อใส่น้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องมากนะคะ สักหนึ่งช้อนชาพอค่ะ เอาไว้ตัดรสชาตินะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็รอทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ รอให้น้ำของเราเดือดแล้วรากบัวของเราเนี่ยสุกดีก่อน แล้วก็น้ำซอสเนี่ยสีของน้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของรากบัวเนี่ยให้สีสวยๆก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเค อันนี้อุ้มเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้เนื้อของรากบัวของเราก็ เริ่มจะเปลี่ยนสีเล็กๆแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ เป็นสีน้ำตาลสวยซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสวยแล้วก็รสชาติด้วยน้ำตาลนะคะ วันนี้อุ้มใช้น้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้ำตาลธรรมชาติชนิดไม่ฟอกสีค่ะ สองช้อนนะคะ เพราะว่าจะทานกับข้าวต้มเนี่ยก็ควรจะรสจัดนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาสีสวยขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาสีสวยมากขึ้นนะคะ อยากให้เขาสีเข้มมากกว่านี้ อุ้มจะให้เขาสีเข้มมากกว่านี้นะคะ อุ้มก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวานหรือไม่ก็ ซีอิ๊วดำรสเค็มก็ได้นะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำเค็มนะคะ อุ้มก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยแต่งสีให้น้ำซอสของเรานะคะ สวยเข้มขึ้นเล็กน้อยเวลาที่เรา เคี่ยว ไปสักพักเนี่ยสีของ น้ำซอสเนี่ยจะซึมเข้าไปใน เนื้อรากบัวของเราจะทำให้รากบัวของเราเนี่ยสีสวยขึ้นเข้มสวยขึ้นดูน่ารับประทานขึ้นนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าชอบรสหวานก็ใช้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แต่ถ้าชอบรสเค็มเนี่ย อันนี้เป็นซีอิ๊วดำเค็มอุ้มก็ใส่ ซีอิ๊วดำเค็มแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้ กลิ่นหอมด้วยค่ะ อันนี้เหมาะที่จะทำในวันหยุดนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเคี่ยวให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อรากบัวของเราดีๆก่อน ปิดฝาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้สักครู่นะคะ จนเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปสักครู่ค่ะ จนน้ำซอสของเราเนี่ยแห้งงวดลงแล้วก็เหนียวข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวรากบัวเนี่ย สีเข้มขึ้น สีเข้มสวยขึ้นก็เป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรา อันนี้พอน้ำเริ่มงวดแล้วเราก็มากลับนะคะ กลับเอาด้านที่ขาวๆเนี่ยลง สีเขาจะได้สวยๆเสมอกัน อันนี้สีก็โอเคแล้วนะคะ ใช้ได้ละ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำมันงาลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นน้ำมันงาก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยงาขาวคั่วนะคะ ก็ปิดไฟเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันได้เลยนะคะ เมนูนี้อร่อยนะคะ ทานกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็รากบัวอย่างที่บอกประโยชน์เขาเยอะ แล้วก็กรุบกรุบเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันนะคะ